ณ อ่าวเล็กๆของประเทศไทยที่มีลักษณะคล้ายกับปลากระเบน ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า อ่าวคุ้งกระเบน ย้อนกลับไปในอดีต ชุมชนอ่าวเล็กๆแห่งนี้ต้องพบกับเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองยิ่งนัก มีการทำลายและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างผิดวิธี โดยปราศจากการบริหารจัดการที่ดี ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ต้องพบกับวิกฤต จนกระทั่งวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริ ให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสม จัดทำโครงการพัฒนาด้านอาชีพ การประมง การเกษตร ในเขตพื้นที่ชายฝั่งทะเล นอกจากนี้แล้วยังมีการตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้และเห็นความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติในด้านต่างๆ ซึ่งจากอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยมีปัญหา ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พื้นที่แห่งนี้จึงกลายเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่มีชีวิต มีศูนย์การเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สวยงาม
สำหรับการทำงานศูนย์เราเน้นเรื่องการอนุรักษ์เพื่อการพัฒนานะครับจากยอดเขาสู่ท้องทะเลนะซึ่งเราจะมีแม่งานหลักคือส่วนของกรมประมงเป็นแม่งานหลักและมีหน่วยงานอื่นที่ทำงานร่วมในโครงการตรงนี้ประมาณ32หน่วยงานนะ เราสำเร็จก็ขยายผลสู่เกษตรกรในโครงการและนอกโครงการอีกทีหนึ่งนะอย่างเช่นงานที่เราทำได้คือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งรอบอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะมีการเพาะพันธุ์ปลาเก๋าเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนเพาะพันธุ์ม้าน้ำ ส่วนใหญ่คือจะปล่อยนะปล่อยแจกจ่ายแล้วก็จำหน่ายกับเกษตรกรนำไปเลี้ยงต่ออีกทีหนึ่งอันนี้คืองานเรื่องการพัฒนานะครับ อีกด้านคืองานเพื่อการอนุรักษ์คือพื้นที่ป่าชายเลนนะฮะก็จะมีสระเป็นบอร์ดวอล์กเข้าไปพื้นที่ป่าชายเลนอีกทีหนึ่งนะเป็นสะพานเส้นทางประมาณ 1,793 เมตร ตอนนี้เปิดชมฟรีเหมือนกันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับแล้วก็อีกจุดคือส่วนของสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาก็เป็นอุโมงค์ปลาขนาดอาจจะไม่ใหญ่โตนักนะฮะอันนี้เปิดชมฟรีอีกเหมือนกันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งเช้าถึง 4 โมงครึ่งเย็นนะครับอีกจุดที่น่าสนใจคือบริเวณปากอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะ หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน มีกิจกรรมให้ทำเยอะเหมือนกันอย่างเช่น กิจกรรมทำ อิฐแปะหรือว่าเป็นการหยอดปูนซีเมนต์ใส่เชือกเอาไว้นั่นเองไปแขวนที่คลองน้ำทิ้งเพื่อเป็นแผ่นปูนที่ดักจับหอยนางรม แล้วก็เรื่องของซังเชือก เป็นการคลี่ผมเชือกออกเป็นฝอยเล็กๆผูกในปะการังเทียมต่ออีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการสร้างบ้านให้ปลานะครับกิจกรรมตรงนี้นะเราเน้นเรื่องการใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาตินะครับทำสิ่งที่ยากให้มันง่ายนะโดยยึดหลักโครงสร้างของสภาพพื้นที่ดั้งเดิมเอาไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นศาสตร์ของพระราชาที่ถือว่า เรามองคิดว่าหลายท่านคงจะ เป็นเรื่องยุ่งยากหรือเปล่าว่านี่คือธรรมชาติที่เขาสอนให้รู้อยู่แล้วว่าทำกันง่ายๆเลยนะครับ
พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ